สวัสดีครับผม MayDic เองนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายการเล่นแบบ modern ในเกม Street Fighter หก หรือว่า Street ภาค หก นะครับ ว่ามันแตกต่างมีความยากง่ายจากแบบคลาสสิกยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาหลักเนี่ย ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกของช่องผมเนาะแล้วชอบคอนเทนต์แบบเกมต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ หรือไฮไลท์จากไลฟ์ของผมเอง live stream หรือว่าทัวร์นาเมนต์ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการเลือกเล่นแบบ modern หรือคลาสสิกเนี่ย มันจะต้องเลือกตั้งแต่ตอนเลือกตัวละครใช่ไหมครับ แต่พอเข้ามาในเกมปั๊บก็คือเลือกไม่ได้แล้ว ถ้าจะเลือกจะเปลี่ยนใหม่ก็ต้องออกไปเลือกตัวใหม่นะ แล้วเวลาเราจะดูว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็น modern หรือคลาสสิกเราสามารถดูได้ที่ไอคอนตรงบนหลอดเลือดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว M ก็คือ modern ถ้าเป็นตัว C ก็คือคลาสสิกเนาะ แล้วก็ modern เนี่ยมันเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในภาค หกนะเพื่อให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับให้มันแบบคล้ายๆกับเกมสมัยใหม่ อย่างเช่นพวก MOBA เนาะที่มันแบบกดปุ่มเดียว ถ้าออก skill ออกเลยใช่ไหมฮะอ่า modern ก็จะเป็นแบบนั้นก็คือกดปุ่มเดียวถ้าออกให้ทันทีไม่ต้องกดควงเยอะนะครับคราวนี้เราจะพูดถึง modern โดยที่ไม่พูดถึงคลาสสิกก่อนเนี่ยไม่ได้เนาะเพราะว่าจะมีการเปรียบเทียบกันนะหลาย ๆ อย่างนะครับแบบคลาสสิกเนี่ยก็คือการควบคุมแบบดั้งเดิม มันจะมีโจมตี หก ปุ่มนะครับแบ่งเป็นต่อย สาม ปุ่มเตะ สาม ปุ่ม แล้วก็เรียงเบากลางหนักนะครับแล้วก็เวลาจะกดท่า special ต่างๆ พวกท่าเท่ๆนะมันก็ต้องควงก่อนก็คือกดทิศทางก่อนนะครับฮาโลเคนก็ต้องควงนะครับโชรุเคนก็ต้องควงนะไม้ตายก็ต้องกดทิศทางทิศทางนะครับ มันก็ทำให้แบบว่ากดท่าได้ช้ากว่า modern modern เนี่ยกดปุ่มเดียวออกเลย แล้วก็ตอนเล่นแรก ๆ เนี่ย มันต้องเสียเวลาฝึกนิดนึงก่อนจะได้เล่นจริงอะ่ะต้องไปกดฝึกกดท่าก่อน ซึ่งพอเป็น modern ปั๊บเนี่ยก็ไม่ต้องฝึกก็สามารถเข้าไปสนุกได้เลยก่อนก่อนแล้วค่อยไปฝึกทีหลังก็ได้ ซึ่งพอปุ่มมันเยอะใช่ไหมครับถ้ามันต้องกดเองหมดมันทำให้แบบว่าควบคุมและอิสระมากกว่า modern นั่นเอง ส่วน modern เนี่ยนอกจากเล่นง่ายเพราะว่าท่ามันกดง่ายใช่ไหมครับ ปุ่มก็น้อยกว่าด้วยนะ ปุ่มโจมตีหลักเนี่ยมีแค่ สาม ปุ่มเท่านั้นก็คือโจมตีเบา โจมตีกลางแล้วก็โจมตีหนักนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้แยกเป็นเตะต่อยเนาะคือมันจะรวมๆกันผสมผสมผสมกันนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอ่า ดี ไอ ก็แบบคลาสสิกก็มีเหมือนกันนะครับแบบตั้งตั้งปุ่มได้เนาะมี parry นะครับ มี Special Special คือกดท่าพิเศษโดยที่ไม่ต้องควงเลย อย่างเช่นริวเนี่ยปกติต้องควงคลาสสิกต้องควงใช่ไหมครับ แต่เป็น modern ปั๊บปล่อยทันทีหรือโชรุเคนออกทันทีเหมือนกันนะครับภายในการกดแค่จังหวะเดียวเท่านั้น ต่อไปเป็นปุ่ม auto นะครับ auto เนี่ยกดเฉยๆของมันเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าไปกดพร้อมกับปุ่มโจมตีต่างๆ อย่างเช่นโจมตีเบาเนี่ยกดรัวๆอ่ามันจะเป็น auto combo นะอ่า auto มาจากอันนี้เอง auto combo หรือถ้าเป็นปุ่มหนัก ก็จะได้ combo ไม้ตายไปเลย หน้าที่ที่ สอง ของปุ่ม auto คือปกติโจมตีมีปุ่มเดียวใช่ไหมเบาเนี่ยยืนยืนเบาก็คือยืนเตะเบานะครับของแซงกีฟถ้านั่งเนี่ยจะเป็นต่อย แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้นั่งเตะเบา ก็จะต้องใช้ปุ่ม auto บวกกับปุ่ม อ่าต่อยเออปุ่มโจมตีเบาใช่ไหมฮะอ่า หรือท่าหม่งท่าหม่งของแซงกีฟเนี่ยปกติจะเป็นเดินหน้าบวก ต่อยหนัก แต่ว่าเดินหน้าบวก หนักของ modern เนี่ยมันเป็นท่า overhead นะครับซึ่งจำเป็นเหมือนกัน ส่วนท่าโหม่งเนี่ยต้องกด auto บวกปุ่มหนักแทนนะครับ อ่าแบบนี้ก็จะได้ท่าโหม่งนะครับ ก็ไม่ยาก แล้วก็ปุ่มจับซึ่งจะกดเองก็ได้กดเองคือกดต่อยเบาบวกต่อยกลางเอ้ยโจมตีเบาโจมตีกลางนะครับ แต่ว่าจะตั้งให้มันเป็นปุ่มเดียวๆของมันก็ได้เหมือนกันเอานี้มาดูข้อดีของการเล่น modern ก่อนนะครับหรือว่าเหตุผลที่เราควรจะเล่น modern นั่นเอง อย่างแรกเลย มันกดท่าง่ายนะครับท่า special เนี่ยง่ายมากจะเห็นว่าผมกดปุ่มเดียว special ปุ่มเดียวก็ได้ SPD แล้วซึ่งปกติมันต้องควงเกือบหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเป็นจอยปกติเนี่ยควงแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะ การเลือกท่าก็ง่ายมากคือมันมีหลายท่าใช่ไหม special ถ้ากดเฉยๆ เป็น SPD กดถอยหลังได้ท่าวิ่งจับนะครับ กดลงก็จะเป็น lariat แต่จริงๆ lariat กดง่ายอยู่แล้ว หรือว่ากระโดดแล้วกดก็จะเป็นท่ากระโดดจับกลางอากาศนะครับ ซึ่งปกติอะ ถ้าเป็นคลาสสิกกดยากอยู่นะ ถ้าแบบจะกดเร็วๆอะปกติกดแค่เฉพาะใน combo ใช่ไหมแต่ว่าพอเล่น modern ปั๊บเราสามารถใช้ท่านี้ในการ anti-air ได้หรือว่าโจมตีอีกฝั่งตอนอีกฝั่งกระโดดเข้ามาหาเราได้ อ่าแทนที่เราจะแบบกระโดดแล้วเอ้ยหรือว่า lariat ใช่ไหมคือ lariat ภาคนี้ไม่ค่อยดีด้วย ถ้าอีกฝั่งกระโดดข้ามหัวเราเนี้ยปกติเราจะต้องกระโดดโจมตีกลางอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระโดดเตะหรือกระโดดต่อยใช่ไหมแต่พอเป็น modern ปั๊บเราสามารถกระโดดจับแบบเท่ๆได้แบบโอ้ อ่าพอเป็นริวเนี่ยริวก็จะมีแบบ ปล่อยพลังใช่ปะถ้าเป็นเดินหน้าก็เป็นโชริเคนนะครับ ถอยหลังก็จะเป็นทัตสึ ส่วนลงเป็นดองกี้อะไรเงี้ย ทัตสึกลางอากาศก็ได้เหมือนกันนะส่วนการกดท่าไม้ตายเนี่ยก็ง่ายมากนะครับด้วยการกด special คู่กับปุ่มโจมตีหนักพร้อมกันนะ แล้วเราสามารถเลือกว่าจะเป็นไม้ตายเวลหนึ่งเวลสองเวลสามได้ด้วยทิศทางที่เรากดเข้าไป ถ้าเป็นเวลหนึ่งก็คือไม่ต้องกดทิศทางหรือเดินหน้าเอา ก็ได้ ถ้าเป็นเวลสองเนี่ยถอยหลังนะครับ ถ้าเป็นเวลสามกดลง นะลงแบบเฉียงก็ได้นะ อ่าก็จะเป็นเวลสามนะครับ ซึ่งการกดแบบ modern เนี่ย มันจะ ไม่แรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าคลาสสิกนะบอกไปก่อนแต่ว่าไม่เสมอไปนะครับ มีหลายกรณีมากที่ modern กับคลาสสิกเนี่ยแรงเท่ากันเลยใน combo นะแต่ถ้ากดสดๆอะ ยังไงก็เบากว่านะจะกดให้ดู อย่างเช่น SPD เนี่ยหรือถ้าจับทุ่ม นะสังเกตตรงนี้ ไอ้หลอดไอ้วงเล็บเนี่ย อันนี้คือความแรงเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าที่ใช้ไปเมื่อกี้มันแรงเท่าไหร่ ซึ่งมันจะค่อยๆ ลดลงอยู่แล้วนะ เวลาใช้ใน combo ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าปกติแล้วอะคิดแรกอะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่พอเป็น modern มันเลยเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าข้อดีของ modern อีกอันนึงก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกดแบบ modern ตลอดนะครับ พวกท่า special กับท่าไม้ตายเนี่ยเราสามารถกดเองก็ได้ นะ อย่างเช่น SPD เนี่ยกดเองได้เลยนะครับของซังกิฟ เออมันก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ แล้วเราจะกดแบบ modern ทำไมใช่ไหมก็คือมันเร็วกว่านั่นเองนะครับบางจังหวะเนี่ยเราควงไม่ทันด้วยจริงๆ อย่างเช่น สมมติอีกฝั่ง dash เข้ามาเนี่ยเรากดควงไม่ทันหรอกนะครับ เราก็กดแบบ modern ไปนะครับ ก็ยังแรงอยู่นะครับ แต่จะไม่แรงเท่าเอ่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือเน้นโดนไงบางทีโดนน่ะสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าอะไร บางทีเนี่ยเราเรียกว่าเรียกว่าได้โอคีแล้วกันก็คือถ้าที่โดนตอนแรกไม่แรง แต่เราสามารถตามไปซ้ำได้ เออ นะ เออ อย่างเช่นพวกท่า anti air เงี้ย คืออีกฝั่งโดนมาเนี่ย เรา anti air ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราจะได้บุกอีกฝั่ง ถ้าอีกฝั่งชอบโดนนะนะ ผมก็เลยจะแนะนำนะ ให้ค่อยๆฝึกกดเอง เวลากด combo ให้กดท่าเองนะ มันจะได้แรงเต็มร้อยนะครับ แล้วกดแบบ modern นะเอาไว้ใช้ตอนที่เราต้อง react อะไรบางอย่างอีกฝั่งพุ่งเข้ามาอีกฝั่งกระโดดอีกฝั่งอะไรเงี้ย ค่อยกดแบบ modern ก็ได้นะครับ คราวนี้มันจะมีอยู่หนึ่งท่าไม้ตายที่ห้ามกดแบบ modern ใน combo เลย ก็คือท่านี้นะครับของแซงกีฟท่าเดียวเลยนะ ทั้งเกมท่านี้ท่าเดียวห้ามกดใน combo เพราะว่ามันถูกสร้างมาให้กดแบบ modern แล้วเบามากนะครับเบามากเวอร์ และข้อดีของการกดไม้ตายเองในแบบ modern นะคือเลือก modern มาจะกดเอง คือเราจะไม่กดผิดเลเวลเด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของคลาสสิกเหมือนกัน ของบางตัวอย่างเช่นแซงคีฟเนี่ยไม้ตายเวลสามเนี่ยมันต้องควงแบบค่อนข้างมั่วใช่ไหมมั่วระดับนึง แล้วถ้าเราควงไม่ครบ input เนี่ยบางทีมันจะได้เวลสองแบบนี้ใช่ปะใครเคยเป็นบ้างครับ ถ้าเป็นแบบ modern เลือกแบบ modern จะกดเองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานี้เพราะว่าเวลาเราจะกดเอง เราต้องกดปุ่มให้ถูกเลเวลด้วย คือถ้าเป็นเวลหนึ่งต้องกดปุ่มเบา เวลสองกดปุ่มกลาง เวลสามเนี่ยกดปุ่มหนัก อ่า เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราจะกดแบบเอาไม้ตายเวลสามใช่ปะแต่ควงแบบควงไม่ครบเนี่ย มันจะไม่มีทางติดเวลสองให้นะครับ ไม่มีเลย มันจะติดท่าอื่นแทน ข้อดีอย่างหนึ่งของการกดไม้ตายเองในแบบ modern นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกระดับความเร็วความแรงของไม้ตายได้ บางท่านะ อย่างเช่น S เนี่ยไม้ตายเวลสองมันปล่อยพลังใช่ไหม ปกติถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยความเร็วมันจะขึ้นอยู่กับว่าเรากดปุ่มเบากลางหนักใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเป็น modern เนี่ยมันมันบังคับกดปุ่มกลางอย่างเดียว วิธีเลือกความเร็วเนี่ยคือเราต้องกดเอ่อเดินหน้า เพื่อให้มันเร็วสุดๆ ตอน cutscene หรือถอยหลังเพื่อให้มันช้าใช่ปะหรือไม่กดอะไรเลยเพื่อให้มันแบบกลางๆ คราวนี้มันดีตรงที่เราสามารถเลือกกดตอน cutscene ได้เว้ย คือเราไม่จำเป็นต้องเลือกกดตั้งแต่กดปุ่ม บางทีเราสามารถ react ได้ว่า เอ้ยอีกฝั่งทำอะไร แล้วถ้าปล่อยแบบเร็วอะได้เปรียบ หรืออีกฝั่งทำอะไรที่เราปล่อยแบบช้าเราได้เปรียบเราสามารถเลือกทีหลังได้ ข้อดีต่อไปก็คือทำให้กดท่า Command Normal ถูกฝั่งทุกครั้งครับ Command Normal เนี่ยหมายถึงท่า normal ก็คือท่าโจมตีปกติเนาะที่ บวกกับทิศทางเข้าไปอย่างเช่นเดินหน้าถอยหลังอย่างเช่นถ้าเดินหน้าแล้วกลางเนี่ยได้ท่าเข่าใช่ไหมครับ command normal อันหนึ่งที่อยู่กับปุ่ม auto เนี่ยของ Zangief คือท่าโหม่งเนาะปกติมันจะเป็นเดินหน้าโหม่ง มันจะมีบางครั้งอย่างเช่น ตอนที่เรากระโดด cross up เนาะ แล้วบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะลงหน้าหรือลงหลัง มันจะมีจังหวะแบบนั้นนะครับ แล้วไอ้ท่า cross up มันเนี้ย คือมันการันตีได้โหม่งไงเราก็อยากจะโหม่งใช่ปะแต่เราไม่รู้ว่ามันลงซ้ายหรือลงขวา ถ้าลงซ้ายเราต้องดันขวาใช่ไหมถ้าลงขวาเราต้องดันซ้ายเพื่อให้ให้มันโหม่ง คราวนี้พอเราไม่ต้องกดทิศทางใช่ปะเรากดแค่ auto เรากด หนักก็ได้โหม่งเลย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ตื่นเต้นว่าเอ้ยเราจะกดถูกด้านไหม เพราะว่า เกมมัน เกมมันแบบว่าเลือกได้ให้เราอัตโนมัติครับ ส่วนพวกตัวละครสายชาร์จเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษของมันอีกต่างหากนะครับ ในการเล่น modern ก็คือสามารถเก็บชาร์จไว้ได้โดยที่ไม่ต้องปล่อยเลย ดูให้ดีครับ เฮ้ย Sonic Boom สองทีติดได้ไงนะครับ เพราะว่ามันเก็บชาร์จไว้ตลอดนะ แต่ก็ยังไม่มีสาระเท่าไหร่นะ โชว์ให้ดูขำๆนะครับ สาระจริงๆก็คือ เวลาที่เราโดนบุกด้วย Drive Rush เนี่ยเอ่อเราจะสามารถ สวนได้ดีกว่าคลาสสิกเยอะนะ ผมอธิบายรายละเอียดไว้ในอีกคลิปหนึ่งนะ ในการแก้ทาง Drive Rush โดยเฉพาะ สูตรง่ายๆก็คือ เวลาที่มันมีช่องเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันจะออกเอง ถ้ามันไม่มีช่องให้ออกมันก็จะไม่ออกนะครับสำหรับ modern เราสามารถกดรัวๆได้คลาสสิกทำไม่ได้ เห็นไหมผมกดรัวๆเลยผมแบบ ชาร์จไว้แล้วก็ รัวๆนะครับคลาสสิกนี่คือถ้าปล่อยเสร็จแล้วมันไม่ออกก็คือเราเสียชาร์จไปเลยใช่ปะ เออ สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งอาจจะเฉพาะสำหรับกายนะครับ ก็คือถ้าเราปล่อย Sonic Boom แต่ว่าตอนเราปล่อยอะเราใช้ปุ่ม Special บวกด้านหน้า มันจะปล่อยแบบ Perfect ง่ายมาก เอาใหม่ คือปกติ Perfect อะมันต้องเกือบจะพร้อมกันใช่ไหมภายในแบบประมาณ สามสี่ เฟรมกดเดินหน้ากับต่อยต้องพร้อมกัน แต่พอเป็น modern สามารถเดินหน้าได้นิดนึง แล้วค่อยปล่อยเออ Perfect ก็ยังได้นะครับ ดูดิ ค่อยๆเดินหน้าไปทีนิด เออ คือไม่ใช่แค่ปล่อย Sonic Boom แต่ Somersault ก็ได้นะ ได้เป็น Flash Kick ด้วย Flash Kick เนี่ยคือเวอร์ชัน Perfect ของ Somersault นะครับ ถามว่าแรงขึ้นไหม ก็ไม่ แต่เท่ดี <laughs> ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโกงแทบจะพอๆกับการที่มันกดไม้ตายได้เร็วเนี่ยนะครับ ก็คือ พอ auto combo เนี่ย มันสามารถช่วยเรา confirm hit confirm ได้นะ hit confirm ก็คือการที่เราโจมตีไปฮิตแรก แล้วเราดูก่อนว่าฮิตแรกเนี่ยโดนหรือไม่โดน แล้วถ้าถ้ามันโดนเนี่ยเราค่อยกดท่าตัวต่อไป ถ้าไม่โดนก็ไม่กดนะอันนี้คือ hit confirm ปกติต้องใช้สายตาดูต้องเพ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเล่น modern มันจะ confirm ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่โดน อ่านี่ยังโดนอยู่โดนที่สอง hit สอง confirm ให้ให้ด้วยนะ สุดยอดปะคนปกติกดเองไม่ได้นะ อาจจะตั้งแบบ block all เลยเดี๋ยว เนี่ยกดรัวขนาดนี้ก็ไม่ออกนะครับ Lariat อะ อืม รีเวอร์นะครับ ถ้าโดนแค่ เอ่อโดนที่สองฮิตแรกกันได้ที่สองโดน confirm ให้ทันที สุดยอดมาก เออดีมากนะครับ แต่ว่าเอ่อต้องระวังนิดนึงก็คือ combo แบบ auto combo ส่วนมากมันจะชอบใช้เกรด โอ ดี เออถ้าใช้บ่อยๆ อาจจะ burnout เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าอีกฝั่งจะตายอยู่แล้วก็กดแบบไม่หยุดนะครับ กดไปเลย แล้วก็มันจะใช้ได้เฉพาะกับ auto combo ที่มีการใช้ท่าใน combo นั้นนะสามท่าขึ้นไป อย่างเช่นสังกีมจะเห็นว่ามี นั่งเตะเบายืนต่อยเบาแล้วก็ lariat ใช่ปะ มันเคย confirm ให้ บางตัวละครเนี่ย หรือบาง combo ของบางตัวละครมันมีแค่สอง hit ตี normal แล้วก็ไป special เลยนั้นคือไม่ได้นะครับ อย่างเช่นชุนหลีนะชุนหลีนี่ไม่ได้เลย นะ ต่อไปลิลลี่นะครับลิลลี่เนี่ยดีกว่าแซงคีมมาก เอามาเป็นตัวอย่างละกันบางตัวมีบางตัวไม่มีบางตัวมีหลายท่าลิลลี่เนี่ยมีเยอะมากมีสามระดับเลยมี auto combo เบากลางหนักเนี่ยมันช่วย confirm ได้หมดนะครับ เอ่อ เนี่ยอย่างเบาก็คืออาจจะเปิดเช็คก่อนเช็คก่อนว่าทุกทุก combo ของลิลลี่เนี่ยมัน confirm ให้เรานะ ถ้ามันกัน อ่า เบา confirm ให้นะครับ กลางก็ confirm ให้แต่ว่า ฮิตที่สองเนี่ยมันเป็น โอ ดี อาจจะเปลืองนิดนึง แต่ฮิตเอ่อแบบหนักเนี่ยดีมาก ไม่ใช้ไม่ใช้เกรด โอ ดี นะครับ สุดยอดนะครับ ถ้า โดนแม้แต่ฮิตเดียวนะครับ สมมติฮิตแรกไม่โดนฮิตสองโดนจะเกิดอะไรขึ้น ไม้ตายออกนะครับ แบบหนักเหมือนกัน ว้าวไม้ตายออก ไม่ต้องมา confirm เองกันหรอ แล้วความแรงเนี่ยเหมือนกดเองนะครับ auto combo นะ auto combo นี่ไม่เบานะครับ auto combo แรงเหมือนปกติมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยความแรงของท่า special กับท่าไม้ตาย เวลาเรากดด้วยปุ่ม special แบบนี้นะ อ่ะ มันจะเบาลงกว่ากดเอง เบาลงระดับไหน ขออธิบายเรื่อง scaling ก่อน scaling เนี่ยเป็นตัวเลขแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ความแรงของท่าที่เราใช้ ปกติมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พอใช้ท่า ใน combo ยิ่งเยอะ scaling ก็ยิ่งลดลงลดลงลดลง ปกติมันจะลดลงทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ท่าแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่าสอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ท่าสาม แปดสิบ อะไรเงี้ย ลดลงไปเรื่อย แล้ว เวลาเรากดแบบรัดแบบ modern เนี่ย มันจะไม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์มันจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะเห็นว่า ปกติเนี่ยลาเลียสอ่ะแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะดูตรงนี้นะครับ อ่า ดูตรงนี้ ความแรง หนึ่งพันสี่ร้อย scaling หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใช้แบบ modern นะครับ อ่า จะเห็นว่ามันเริ่มมา แปดสิบ เลยนะครับ แล้วก็ความแรงก็เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ก็เบานะครับ ถ้าใช้แบบสดๆก็จะเบา จริงๆใช้ใน combo ก็เบานะ เบาลงนะครับ แต่ว่าท่า normal ต่างๆเนี่ยแรงเท่าเดิมนะครับ ไม่มีท่าไหนเบาลง แล้วก็ถ้าเรากด combo ด้วย auto combo เนี่ยก็ไม่เบาลงนะครับ ท่าทุกท่าที่อยู่ใน auto combo แรงเหมือนกดเองทั้งหมดนะครับอ่ะ จำไว้นะครับเลขเลข scaling ที่ไม้ตายเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมลองกดแบบเอง เมื่อกี้กดแบบ auto combo นะ ถ้ากดแบบเองจะเป็นยังไง กดง่ายๆก่อน อ่ะ อ่ะห้าสิบห้าเหมือนกันนะครับ อันนี้กดเองกับ auto combo เท่ากันเลยนะครับ ไม่ต่าง เฉพาะเวลาที่กดด้วย special ปุ่ม special เท่านั้นนะถึงจะต่าง ตอนนี้มันจะมีกฎ ในการ เรียกว่า ลดลด scaling ของ modern เนี้ย หลายข้อเหมือนกัน ข้อแรกก่อน ถ้าเราใช้ special ต่อกับ special มันจะทับทับกันก็คือท่าแรกเนี่ยยี่สิบท่าต่อไปอีก ยี่สิบ อย่างเช่น combo นี้นะครับ combo Drive Impact ของ Zangief เนาะ แล้วก็จับต่อ ถ้ามองทันเมื่อกี้จะเห็นว่า damage มันสเกลลงแบบพกภาพมากนะ จากเมื่อกี้จาก ห้าสิบหก ก็คือเกือบ หกสิบ ใช่ปะลดลงมาเหลือ สี่สิบ ถ้าเป็น special ต่อ ไม้ตาย ก็จะลดควบๆเหมือนกัน อันนี้คือแบบ modern modern ต่อ modern นะ อ่า จาก แปดสิบ ตุ้มเหลือ เจ็ดสิบสอง โอเค อาจจะอาจจะลงไม่เยอะมาก แต่ถ้ากดเองอะลงน้อยกว่านี้ นะครับ อันนี้กดเอง อ่า กดเองเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น bug นะครับ scaling เพิ่มด้วย งงมาก เออ แต่ว่า key คือถ้ากด special แบบแบบ modern แล้วไปต่อด้วยไม้ตายแบบ modern มันจะทับกันนะ ไอการลดสเกลเนี่ย แต่ถ้าเราใช้ไม้ตายก่อน ไม้ตายแบบ modern แล้วต่อด้วย special แบบ modern เนี่ย มันจะ บวก เอ้ย มันจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่รอบเดียวนะครับ รอบเดียว รอบต่อๆไปก็คือลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น combo นี้ อ่า เติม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 นะครับ แบบ modern นะอันเนี้ย เออเอาไหม โอเค ดู damage นะครับสามพันสี่สิบนะ อันนี้คือ modern เดี๋ยวผมจะโดดจับแบบธรรมดาอีกรอบหนึ่ง โอเค กดเอง เห็นว่าแรงเท่ากับกด modern เลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเราจะใช้ combo ที่มันเปิดด้วยไม้ตาย แล้วต่อด้วย special เนี่ย เราสามารถ ใช้ modern กดก็ได้ก็จะง่ายกว่านะครับ แต่ก็ต้องไปลองเช็ค ด้วยนะ บางตัวอาจจะไม่เหมือนแบบนี้ แต่ว่า combo ที่กดแบบ modern เนี่ย ก็จะไม่ได้เบากว่าแบบคลาสสิกเสมอไปนะครับ โดยเฉพาะ combo ที่จบด้วยท่าไม้ตายต่างๆนะ เพราะว่าท่าไม้ตายในเกมนี้มันจะเบาลงถึงจุดหนึ่งเท่านั้น แล้วมันจะไม่ลงไปต่ำกว่านั้นแล้ว ไม้ตายเวลหนึ่งเนี่ยจะลงไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลสองลงแค่ สี่สิบ แล้วเลเวลสามเนี่ยไปที่ ห้าสิบ นะ เพราะงั้น combo ที่ใช้ไม้ตายโดยเฉพาะเวลสามนะ จะแรงพอๆกันเลย ระหว่าง modern กับคลาสสิกนะ ถ้ามันปุ่มเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับ เอาแบบ modern ก่อนนะ combo นี้ของ Zangief นะครับ combo ที่น่าจะได้เห็นบ่อยนะครับ มาจำเลข damage กันนะ สี่สี่ห้าห้านะครับ อันนี้คือกดไม้ตายแบบ modern เดี๋ยวกดแบบกดเองบ้าง นะ อันนี้กดเองนะ สี่ สี่ ห้า ห้า เท่ากันนะ ไม่ได้ combo ยาวมากด้วยนะอันเนี้ย เพราะงั้นเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้ combo ยากๆบางอันอย่างเช่นของแซงกีเนี่ยกดง่ายขึ้นมากนะครับแล้ว modern เนี่ยก็มีท่าไม่ครบใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น normal หรือ special เนาะคือบางตัวอาจจะมีครบ บางตัวไม่ครบ บางตัวมีครบแต่ว่า special เนาะส่วนมากจะมีครบแต่ว่าเลือก ระดับความแรงไม่ได้เออเลือกเบากลางหนักไม่ได้ อย่างเช่นริวเนี่ยมาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้าง มีโชริวเคนเนาะเลือกระดับได้นะครับ เบากลางหนักได้ฮาโนเคน เบากลางหนักได้ ท่านี้ก็เบากลางหนักได้นะครับ ส่วนท่าที่เลือกไม่ได้เนี่ยคือ เอ่อทัตสึมากิกับ Donkey Kick นะ ทัตสึมากิเนี่ย ในเกมให้มาเป็นเวอร์ชันน่าจะกลาง ซึ่งเวอร์ชันกลางเนี่ย มันไม่สลับด้านเว้ยถ้าต้องเป็นหนักถึงถึงจะสลับด้าน ซึ่งบางทีเราอยากจะ combo ออกจากมุมใช่ปะ ก็จะใช้ไม่ได้ก็ใช้ได้แต่กลางนะครับแล้วก็ Donkey Kick เนี่ยก็คือท่านี้ มันให้เวอร์ชันเบามานะครับซึ่งเวอร์ชันเบาเนี่ยเร็ว แต่ เสีย frame เยอะก็คืออีกฝั่งสามารถสวนคืนได้ถ้าเขากันได้นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน อัปเดตล่าสุดเนี่ย Donkey Kick แบบหนักอะโกงมากนะครับสแปมได้คือเตะยังไงก็ไม่โดน punish นะก็เลยอาจจะต้องพลาด การสแปม ท่านั้นไปนะครับ แล้วก็ normal เนี่ย ก็หายไปบ้างเหมือนกันแต่ส่วนมากจะ ให้มาครบแล้วแต่ตัวบางตัว normal ไม่ได้เยอะมากก็ได้ครบ บางตัว normal เยอะหน่อยก็อาจจะหายไปบ้างนะครับ แต่หลักๆที่หายไปจริงๆที่แบบอาจจะสำคัญก็คือท่ากระโดดนะครับ กระโดดเนี่ย เอ่อแล้วแต่ตัวอย่างริวเนี่ยกระโดดเบาได้เป็นโดดเตะเนาะก็ยังมี cross up ก็ยังดีนะครับ อ่ากลางเนี่ยเป็นเตะนะก็ยังดี แต่ว่าโดด ต่อยหนักเนี่ยเออบางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะเขาจะชอบใช้กระโดดเตะหนักเพราะว่ามันไกลที่สุดนะครับเป็นท่ากระโดดของ ริวที่ไกลที่สุด ก็ไม่มีทำให้เวอร์ชัน modern เนี่ยการกระโดดเข้าต้องกระโดดเข้าใกล้กว่าแบบคลาสสิกนิดนึงไม่งั้นมันจะวืดนะครับ modern เนี่ยมันมีปุ่มน้อยใช่ไหมครับทำให้หลาย ๆ ท่าต้องใช้ปุ่มร่วมกันแล้วมันมีโอกาสทำให้กดท่าผิดได้ อย่างเช่นแซงกีมเนี่ยมี เอส พี ดี ใช่ไหมที่ควงวงกลมเหมือนกัน แล้วก็มีกระโดดจับที่ วงกลมเหมือนกัน นะถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยมันจะใช้ปุ่มต่อยเพื่อ เอส พี ดี บนพื้น ปุ่มเตะเพื่อ เอส พี ดี กลางอากาศใช่ไหมครับ จะไม่มีปัญหาทับซ้อนกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเป็น modern เนี่ย บางทีเราอยากจะกระโดดจับ มันจะได้ เอส พี ดี บนพื้นแทนครับ อ๋อต้องแบบว่าต้องรอให้แซงกิฟกระโดดขึ้นไปจริง ๆ ถึงจะให้กดโจมตีได้นะ ไม่งั้นมันจะติด เอส พี ดี ตลอดเลย ซึ่งกดยากมากนะในใน combo ที่มันแบบต้อง มีจังหวะกด แคบนิดนึงปกติต้องกดแบบ modern นะครับแบบนี้ซึ่ง กดติดง่ายกว่า นะกดโดดโดดถอยหลังแล้วกด เอส พี ดี แต่มันเบากว่าไง หรืออย่างเช่นท่า Lariat นะครับของแซงกิฟเนี่ย มีโอกาสกดติดเป็นท่าจับทุ่มได้ด้วยนะครับถ้าเรากดไม่พร้อมกันจริงๆนะคือ Lariat เนี่ยมันกดด้วยต่อยเอ่อโจมตีกลางกับโจมตีหนักใช่ไหมถ้าโจมตีเบากับโจมตีกลางจะเป็นท่าจับเนาะแต่ถ้าเราแบบกดไม่พร้อมกันบางทีมันไล่นิ้วนิดนึงอะโดยไม่ตั้งใจไง ยังพร้อมกันอยู่ เนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเรากดพร้อมกันแล้วแต่ว่าเกมมันรับไปไม่พร้อมกันเนี้ยเราจะได้ท่าจับแทนนะครับซึ่งแบบแทนที่ได้ anti-air ใช่ปะ จะได้ท่าจับแทนซึ่งแบบหัวแตกนะครับบอกเลยว่าหัวแตกแล้วก็ยังมีโอกาสทำให้เรากดท่า Command Normal พลาดได้เยอะขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีแซงเกมเนี่ยปกติปุ่มต่อยกลางมันจะไม่มี Command Normal เนาะก็คือสามารถเดินถอยหลังเดินหน้าได้สบายแล้วก็กดเดินค้างได้แล้วกดต่อยกลางได้เลยมันก็จะต่อยกลางให้อย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเป็น modern ปั๊บกดเดินหน้าค้างไม่ได้มันจะติดท่านี้แทนนะครับเราต้องปล่อยปุ่มเดินหน้าก่อนแล้วค่อยต่อยกลางซึ่งมันจะทำให้เสียจังหวะนิดนึงแล้วก็ในหลายๆครั้งเลยถ้าเรายังไม่ชินเนี่ยเราจะปล่อยเดินหน้าช้าไปแล้วมันจะ ได้เข่าแทนโดยไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเสียเฟรมได้นะถ้าเราแบบเข่าไม่โดนนะนะแล้วก็อะไรอีกครับ ต่อยหนักนะครับ ปกติต่อยหนักเนี่ย เดินหน้าเนี่ยมันจะเป็นมงใช่ไหม บางทีเราจะเดินหน้าไปต่อย อ่าแต่ถ้ากดพลาดยังได้มงใช่ไหม แต่ถ้ากดพลาดใน modern เนี่ยมันจะได้ overhead แทนนะครับ เอออันตรายมากนะท่าเนี้ยแล้วบางตัวละครอย่างเช่นกายเนี่ย มันเลือกไม้ตายไม่ได้ด้วยคือไม้ตายแบบคลาสสิกอะ อันนี้เป็นบนเท่านั้น ถ้าอยากได้แบบเวอร์ชันล่างทำไงครับต้องกดแบบ modern เท่านั้นด้วยนะ นะทำให้แบบมันเบา มันเบาลงนะครับถ้าเราจะใช้ตอน wake up อะไรเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยเราอยากจะกดเตะเบารัวๆใช่ไหม ไม่ได้นะครับถ้าเป็น modern เออ อย่างเร็วเนี่ย คือถ้ากดรัวๆปั๊บมันจะมันจะเป็นปล่อยเบาต่อให้ ทันทีแล้วแต่ตัว แต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ทำให้เราแบบว่าไม่สามารถกดเตะเบาเตะเบาแล้วค่อยต่อยเบาได้เพราะว่าเอาไว้ดักคนลุกใช่ไหมฮิตแรกเขาจะกันได้ไงแต่ที่สองเขาอาจจะลุกแล้วเขาจะโดน low นะครับ modern เนี่ยทำไม่ได้ทำให้เวลาเรากัน low จาก modern เนี่ยเราสามารถเดิน กดเดินถอยหลังได้เลย ไม่ต้องกลัวโดน low และข้อเสียสุดท้ายนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากจริงๆเป็นเรื่องเล็กมาก แต่ว่าถ้าใครที่เคยเล่นคลาสสิกมาก่อนแล้วอยากลองมาเล่น modern เนี่ยอาจจะเจอปัญหานี้ก็คือ เราไม่สามารถกด drive rush จาก normal ตอนที่เรากดนั่งค้างไว้ได้นะครับต้องปล่อยก่อน เห็นว่าเนี่ยไม่ออกเว้ย นะ ใครที่แบบอยากจะ นั่งแต่กลางแล้ว drive rush เนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องปล่อยนั่งก่อน ถึงจะได้นะอันนี้ต้องเรียกว่าเปลี่ยนความเคยชินอาจจะไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Modern Control ใครที่ยังมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับหรือว่าทักมาถามผมได้ที่เพจ Facebook MayDic Gaming นะครับก็พร้อมจะตอบคำถามให้นะครับผม